โอเคครับ วันนี้เราอยู่ในบูธของ New Guard Schneider Schneider Electric ครับ ก็มี robot อีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดรวนายุทธอธิบายให้ฟังนะครับ
เราเรียกว่า Delta Robot หรือ Parallel Robot ครับ หุ่นยนต์แบบขนานเพราะฉะนั้นในการเคลื่อนที่จะมีพื้นที่จำกัดนะครับ สังเกตว่ามีแกนมีลิงก์ทั้งหมดนะครับ หลักๆมีอยู่ 3 ส่วน นะก็จะมีการหยิบวางหยิบวางแล้วก็ไปวางในส่วนของตัวที่เป็นพาเลทที่มันเคลื่อนที่ได้ก็คือเขาเรียกว่า Cartesian Robot XYZ เพราะฉะนั้นมันสามารถปรับตำแหน่งลงมาและเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำเห็นไหมว่าความเร็วค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมัน run 24 ชั่วโมงนะครับตัวระบบ control ต่างๆ ต้อง run อย่างต่อเนื่องและมีความแม่นยำโดยที่ค่า error น้อยที่สุดนะครับ ซึ่งก็จะใช้ control ที่เป็น motion control มี PLC control มีระบบที่เป็น touch screen มีอะไรทุกอย่างก็จะเป็นในภาคอุตสาหกรรมหมดเลยนะครับ
โอ้
เหมาะสำหรับงานอิเล็กทรอนิกส์งานที่การหยิบวางงาน
อิเล็กทรอนิกส์
assembly อะไรพวกนี้นะครับ payload ไม่เยอะครับน้ำหนักต้องไม่เยอะครับ
payload ไม่เยอะ
ถ้าเกิดเยอะต้องอีกรุ่นหนึ่ง
แล้วถามนิดนึง มันทรงเหมือนขนมครกเลยเอาใช้ได้ไหม จะแพงจะเป็นขนมครกทองคำไหมครับ
โอ้แน่นอนครับ ถ้าเราไปใช้นี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมของประเทศไทยเลยนะครับ
ขนมครกทองคำเลยนะรอบนี้โอเคครับ
ขนมครก ก็จะมีการอัปเกรดเพิ่มมูลค่า
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ